ช่วงนี้นี่มีสายซิ่งทักเข้ามาหาเหมือนกันเยอะเลย
สายซิ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ แต่ว่าอยากจะ play safe หน่อยเห็นสภาพตลาดแล้วโอ้โหไม่ไหว
อ๋อจะซิ่งด้วยแต่จะ play safe ด้วย
ใช่ คือใจสั่งซิ่งอาจารย์
เอา
<laughs> แต่ก็กลัวกลัวแหกโค้ง
โอเค
เออเลย
ก็ดีครับ
เลยมีคำถามกันมาว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าไปเล่นพวกซิ่งพวกหุ้นใหญ่ๆชัวร์ๆได้ไหม
หุ้นใหญ่ซิ่งได้ไหม
ปกติเขาจะซิ่งตัวเล็กกันไง
ใช่ไหม ส่วนใหญ่หุ้นที่เราเลือกซิ่งมักจะเป็นหุ้นเล็กๆ S เซ็ตใช่ไหมเซ็ตร้อยบางตัวพอได้
ใช่ครับ
MAI เนี่ยตัวนี้นักแหละใช่ไหมไปซิ่งกลุ่มนั้นเพราะว่ากลุ่มนั้นเนี่ยบางทีกระชากกันในวันเดียวมันหลายช่องเลยใช่ไหม
ใช่
ทีหุ้นใหญ่มันขยับไม่เยอะโดยส่วนใหญ่เราเลยซิ่งได้ไหมใช่ไหม
โอ้บางทีกว่าจะขยับทั้งวันก็ไม่ขยับก็มี
น่าใช่อ่ะมาดูกันว่าตกลงหุ้นใหญ่เขาซิ่งกันได้ไหมนะครับนะก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับในเบื้องต้นนะครับกลุ่มหุ้นใหญ่ๆนะครับถ้าจะหาหุ้นใหญ่ที่เอามาซิ่งได้หาจากตรงไหนได้บ้างสมมติเราเปิดหน้าจอถ้าเปิดหน้าจอของสตรีมมิ่งขึ้นมานะครับในหน้าจอกราฟถ้าคลิกไปที่ Market ตรงนี้นะครับแล้วไปที่คลิกที่เซ็ตเราก็จะเจอตรงนี้ครับพวก most active value ส่วนใหญ่หุ้นใหญ่จะชุมนุมกันอยู่ตรงนี้ก่อนพวก most active value คือหุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงติด top อยู่ในวันนั้นเช่นเนี่ยทางนั้นเลยครับเนี่ย CPO Advance CRC BBL AOT ใช่ทางแรกพวกนี้ครับแต่จะมีบางตัวเป็นหุ้นเล็กที่แทรกขึ้นมาบ้างนะหรือไม่เราจะกดไปที่เซ็ต50ก็ได้ในนี้ก็จะมีให้เลือกเช่นคลิกไปไล่ลงมาก็จะเจอพวกเซ็ต50เซ็ต100ในนี้ก็จะมีเซ็ต50ตรงนี้พอคลิกเซ็ต50ปั๊บก็จะขึ้นรายชื่อหุ้นเซ็ต50ขึ้นมาซิ่งได้ไหมก็ซิ่งได้เนี่ยอินทงอินทับไปพวกเนี่ยสมมติตัวอย่างนี้ครับเนี่ยซิ่งได้ไหมก็ซิ่งได้ครับแล้วจะซิ่งกันยังไงนานๆขยับสักทีเรียกขยับไปเยอะนี่เพื่อจะซิ่งได้ต้องมีความรู้พื้นฐานเรื่องกราฟเทคนิคนะครับเบื้องต้นก่อนนะก่อนจะซิ่งนะต้องรู้ก่อนเลยไหมแท่งแดงๆแบบนี้แปลว่าอะไรล่ะเขียวใหญ่ๆเขียวใหญ่กว่าแล้วไอ้ที่ไม่มีแต่ขีดไม่มีสีแดงไม่มีสีเขียวแบบนี้โดจิมันบอกอะไรนะครับแล้วเนี่ยเส้นที่พวกนี้บอกบางคนบอกเปิดจอเหมือนพวกพี่แล้วแต่ทำไมไอ้เส้นพวกนี้ไม่เห็นมีเหมือนพี่อะบอกเส้นพวกนี้มันไม่ได้มีอยู่ตามธรรมชาตินะพี่ต้องไปตั้งมันนะต้องตั้งค่ามันขึ้นมาตั้งค่าจาก indicator มาหรืออยู่ indicator อยากรู้เรื่องนี้ไวแท่งเขียวแท่งแดง doji เป็นยังไง pattern เป็นยังไงเส้นพวกนี้เอามายังไงแล้วเอามาทำอะไรกันอยากรู้ต้องทำไงครับพี่นี่
มาลงเรียนได้นะครับ เรามีคอร์ส Online ที่สอนทุกคนตั้งแต่พื้นฐานเลย
นะครับก็จะมีพื้นฐานตั้งแต่กราฟแท่งเทียนคืออะไรมันบอกอะไรนะครับ Dow Theory เป็นยังไง pattern เป็นยังไงเส้น indicator เอามาใช้บอกแนวโน้มอะไรตัดสินใจอะไรได้บ้าง Breakout Buy on Dip เป็นยังไงมีเวิร์กช็อปให้ฝึกแล้วจะหาหุ้นที่น่าเล่นหามาจากตรงไหนสนใจหุ้นกลุ่มไหนจะเลือกไปยังไงดีล่ะอยู่ในคอร์สนี้เลยครับเรียนกันที่ไหนครับ
เรียนกันใน Facebook กลุ่มปิดนะครับ ก็เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาเอาที่ทุกคนสะดวกเรียนเมื่อไหร่นั้น อยากเรียนตอนไหนก็เรียนนะ
ครับ โอ้อยากเรียนตอนไหนก็ได้อยากสงสัยถามได้ไหม
สงสัยก็ทักไลน์มาถามส่วนตัวได้
ทักถามเข้ามาเลยถามได้ทุกเวลาแต่เราจะตอบเป็น
เวลา
บางเวลา <laughs> มีเคยมีตื่นขึ้นมาเจอถามมาตอนตีสามอ่ะตีสาม
เออ
นอนแล้วพี่เดี๋ยวตื่นมาตอบให้ครับ
<chuckles>
<laughs> เพราะเขาเรียนได้ทุกเวลาแต่เราตอบไปทุกเวลา
<chuckles>
<laughs> อ่ะงั้นราคาเป็นไงครับตอนนี้
ราคานะครับก็จาก 24,000 นะครับเหลือ 4,900 นะครับ
ลดเป็นพิเศษช่วยมุ่งช่วยเมากันไปก่อนตอนนี้นะครับอ่ะโรงเรียนก็สามารถ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ
ครับ
มาดูกันว่าหุ้นใหญ่มันซิ่งได้ไหมลักษณะซิ่งได้ไม่ได้อยู่เห็นไหมเราดูว่าเขามีอันเนี้ยบิ๊กไวท์ก็คือแท่งเขียวยาวๆแบบเนี้ยบ่อยไหมถ้ามีบ่อยเป็นก็ซิ่งได้ครับพี่เราแสดงในวันมีการเคลื่อนตัวราคาเคลื่อนตัวจากจุดเริ่มต้นไปที่จุดสูงสุดเนี่ยมีการเคลื่อนตัวได้สูงหรือแม้กระทั่งว่าโดยจีไส้กันยาวๆก็แปลว่าซิ่งได้กันนะยิงไส้บนยาวๆก็แปลว่าหรือไส้ล่างยาวก็แปลสตาร์ทจากข้างล่างแล้วลากขึ้นบนได้แบบนี้ก็แปลว่าราคาก็เปลี่ยนแปลงกันหลายช่องก็พอซิ่งกันได้ครับซึ่งต้องอ่าน pattern ในเป็นนะครับที่หุ้นใหญ่ข้อดีของหุ้นใหญ่นะครับก็คือสภาพคล่องเขาสูงไง volume การซื้อขายเขาเยอะซึ่งต่างจากหุ้นเล็กบางทีหุ้นเล็กนะแถวหนึ่งมีอยู่ 50,000 หุ้น 80,000 หุ้นอ่ะไล่ซื้อทีเดียวบางทีไม่พอแล้วเราถืออยู่ 2-3 แสนหุ้นปล่อยของไม่ออกก็มีนะ <laughs> ต้องระวังนะต้องดูลงวันนี้นั้นหุ้นใหญ่ก็จะมีก็ซิ่งได้ตรงที่ว่าก็มี volume ซื้อขายเยอะแต่หุ้นใหญ่โดยส่วนใหญ่มันจะขยับไม่เยอะอันในโจทย์ที่เขาถามมาก็คือแล้วก็กาดแค่ช่อง2ช่องออกได้ไหมก็ได้นี่ไงเห็นไหมเรามาดูเลยเช่นอย่างแท่งนี้นะครับแท่งนี้ราคาสตาร์ทเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับก็คือตรงนี้เปิดที่ 67.75 ตรงนี้ใช่ไหมแล้วไปปิดที่ไหนครับปิดที่ 69 บาทเห็นไหมเห็นเนี่ยปิดที่ 69 บาทก็แสดงไปกี่ช่องครับเขาช่องละ25 สตางค์ไงถูกไหมแต่ต้องเข้าใจกันแต่ละช่องของราคาหุ้นไม่เหมือนกันนะแล้วคำว่าหุ้นใหญ่และหุ้นเล็กดูตรงไหนใหญ่และเล็กไม่ได้ดูว่าราคา3บาท5บาทเล็ก100บาทใหญ่ไม่ใช่นะเขาจะดูว่าไปอยู่ในกลุ่ม SET 100 SET 50ไอ้พวกนั้นคือกลุ่มหุ้นใหญ่คือกลุ่มที่มันมี market cap เยอะหุ้นใหญ่นะครับ volume ซื้อขายก็เยอะทีนี้ไอ้หุ้นพวกนี้นะครับหุ้นถ้าเกิดราคานะครับราคาตั้งแต่ต่ำกว่าเท่าไหร่ครับ2บาทลงมาเนี่ยมันจะขยับทีละ1สตางค์ใช่ไหมพอเกิน2บาทก็ขยับทีช่องละ2สตางค์ไป5บาทก็เริ่มเป็น5สตางค์10บาทก็เริ่มเป็นเท่าไหร่ครับเป็น10สตางค์ต่อช่องนะครับพอผ่านจากเท่าไหร่25บาทมันก็เป็น25สตางค์ต่อช่องขึ้นมามันก็จะอยู่ว่ามันขยับช่องเท่าไหร่เกิน100แต่จะ เกินเท่าไหร่จำไม่ได้ละมันจะขยับเป็น50ตังค์ใหญ่ๆหน่อยถ้าราคาหุ้นใหญ่หน่อยนะทีนี้ไอ้พวกเนี้ยก็อยู่ใน range ช่องละ25สตางค์จากเขาขยับจาก 67.75 บาทไปเป็น69บาทนี่กี่ช่องอ่ะก็ประมาณกี่ช่องก็2บาทกว่าๆก็ 7-8 ช่องนะขยับใน1วันนะเพราะฉะนั้นโอกาสจะทำกำไรจากช่อง2ช่องก็มีใช่ไหม
เยอะนะ <chuckles> ใช่
ทำได้เพียงแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันอาจจะไม่เยอะนะเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่เยอะอย่างตัวนี้มันเนื่องจากว่าเราไปดูที่ quote หรือว่าปิดเขาปิดคงที่ใช่ไหมเราไปดูตัวอื่นว่าไอ้ที่มันขยับแล้วกันนะสมมติดูที่เดลต้าใช่ไหมเดลต้าไหม
อ้าวกลับมาแล้วเดลต้าไม่ดูตั้งนาน
เดลต้าไหม 0.25 เนี่ย
ครับ
ขยับช่องเดียวมันเท่ากับ 0.35% ที่จะได้กำไรประมาณ 30.35% นะขยับไปหนึ่งช่องซิ่งได้ไหมได้อยู่ที่ว่าพี่รับได้ไหมกำไรสัก 35.35% นะอยู่ที่ว่าลงเท่าไหร่ไงคันนี้คือถ้ามีทุนลงไป 100,000.35% เท่าไหร่ล่ะมันก็350 บาทใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหม ถูกไหมถ้าทุน 100,000 บาทถูกไหมทีนี้ก็เคยเห็นขาใหญ่ๆสายซิ่งที่เขาซิ่งพวกกลุ่มหุ้นใหญ่ๆก็มีเช่นเสี่ยบงเสี่ยบอยถ้าอาจารย์ก็เคยเห็นนะเขาก็ซิ่งหุ้นใหญ่ๆแต่ว่าเขาซิ่งทีประมาณนะล็อตละ100
เออ
ล้าน200 ล้านนะครับขยับที 0.35% ของ100 ล้านเท่าไหร่ล่ะพี่ 350,000 นะใช่ไหมซิ่งได้ไม่ซิ่งได้แต่อยู่ที่ว่าถ้าทุนเราใหญ่แล้วเรารับกำไรรู้กำไรแล้วนี่ happy แล้วได้ซิ่งได้ครับแต่ทั้งหมดต้องอ่านเช่นไปดูเดลต้านะครับยิ่งเดลต้าแน่นอนนะเป็นหุ้นใหญ่ที่เป็นไงฮะหุ้นใหญ่ที่เขาซิ่งกันอยู่แล้วเห็นไหมนี่เห็นไหมเพราะอะไรนะเขามีแท่งให้เห็นเยอะเป็นวงมีไว้เนี่ยเห็นเยอะใช่ไหมแล้วบางจังหวะเนี่ยถ้ากดอ่านกราฟ pattern เป็นจังหวะของการซื้อของบางคนเช่นบางคนตั้งซื้อตอน ATC ก็มีนะบางคนซื้อตอน ATO ก็มีแต่ส่วนใหญ่นะสายซิ่งมักจะจับตอน ATC ATC คือราคาจบตอนปิดวันไงอันพอราคาจบตอนปิดวันเวลาเขาซื้อก็มักจะซื้อในแบบซึ่งภาวนาว่านะครับมักไม่ภาวนาให้มันลงมานะถ้า ATC ผมเคยนั่งดูสายซิ่งบางคนแม้กระทั่งพวกเราเองก็ตามนะถ้าผมจะจับหุ้นตอนสิ้นวันสมมติจับวันสิ้นวันนี้อยู่ที่วันที่ 12 เดือนธันวาคมปี 23 สมมตินะแล้วราคามันขึ้นแถวๆนี้แหละขึ้นแถวๆนี้เวลาผมซื้อผมไม่หวังว่าตั้ง ATC ผมไม่หวังให้มันย่อลงมาแถวนี้ไม่หวังนะผมหวังให้มันอยู่แถวๆนั้นแหละเพื่ออะไรครับเพื่อให้มันเป็นราคาที่
ดันสุด
breakout ยืนเหนือเส้น EMA สำคัญเส้นนี้ไว้ก่อนเพราะถ้าซื้อแบบนี้มีโอกาสไปต่อในวันถัดมาได้เลยใช่ไหมแล้วก็จะหวังบางคนว่าซื้อแล้วซื้อ ATC เผื่อมันย่อลงมาไอ้นั้นไม่ใช่สายเทคนิคนะเทคนิคส่วนใหญ่ไม่หวังย่อลงมานะเทคนิคมักจะหวังเป็น breakout นะครับหรือเส้นบางตัวเช่น เอาตัวนี้เอา MTC สมมติ MTC นะสายนี้ก็เป็นตัวที่เห็นไหมสมมติสายนี้นะครับเราจะซื้อ ATC นะปิดวันนี้วันที่ 9 ใช่ไหม9 เดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยพอใกล้ๆปิดตลาดราคามันขึ้นแถวนี้เราต้องไม่หวังให้มันลงมาต่ำกว่านี้นะถ้ามันต่ำกว่าตรงนี้ไม่สวยไม่สวยใช่ไหมถ้ามันยืนตรงนี้ปิดเป็นเขียวเล็กๆอยู่ตรงเนี้ยแล้วมีแดงขึ้นมาเนี้ยปิดมีแดงก่อนหน้านั้นวันแล้วเป็นเขียวเล็กๆแบบนี้มันเป็นจังหวะที่เรียกว่า buy on dip เราจะรอซื้อพรุ่งนี้ได้ไหมลำบากนิดเพราะมันเปิดกระโดดได้แล้วก็เปิดกระโดดในวันถัดมาด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อจับตอน ATC หรือตอนใกล้ๆสิ้นวันหน้าแท่งเนี้ยได้ราคานี้มีโอกาสได้กำไรพรุ่งนี้ได้เลยก็ซิ่งได้เหมือนกันครับอันนี้แบบไม่ day trade ก็คือซื้อข้ามวันหน่อยนึงส่วนถ้าฝั่ง day trade สมมติว่ามีจังหวะมาแบบนี้นะครับมีจังหวะมาแบบวันนี้เรามีเขียวรับแบบนี้ลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะที่เตรียมจะเป็นอาจจะเตรียมเป็น pattern ของอะไรครับมีโอกาสเป็น Three Morning Star ได้แล้วก็เกิด Three Morning Star วันถัดมาจริงๆด้วยเกิดเป็น Big White หรือเขียวยาวๆแบบนี้ขึ้นมาพอมีแท่งเขียวรอแบบนี้แล้วเปิดไม่ต่ำกว่าแล้วก็เริ่มไล่ขึ้นแบบเนี้ยเริ่มไล่ขึ้นมาหน่อยจังหวะเนี้ยพอขึ้นมาได้ช่อง2ช่องเป็นจังหวะที่ยังไงสายซิ่งก็เข้าเหมือนกันก็เป็นจังหวะที่เข้าได้เช่นกันเพราะฉะนั้นสำหรับสายซิ่งนะครับสำหรับสายซิ่งหุ้นใหญ่เข้าได้ไหมก็เข้าได้แต่ต้องหาว่าหุ้นไหนบ้างที่มีพฤติกรรมที่ซิ่งได้โดยดูจากกราฟ pattern เป็นหลักนะครับซึ่งต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจพื้นฐานเรื่องกราฟก่อนครับแต่แน่นอนการลงทุนในสายแบบนี้เป็นสายที่ต้องมี mindset มีอะไรประกอบกันหลายๆเรื่องและจังหวะในปัจจุบันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าพอมีbot เทรดเข้ามาเนี่ยระวังนะครับสายซิ่งสั้นๆก็อันตรายพอสมควรตอนนี้นะครับงั้นเพื่อนๆที่เป็นสายซิ่งไม่ว่าจะซิ่งเล็กซิ่งใหญ่นะปัจจัยสำคัญต้องรู้เรื่องกราฟเทคนิคครับถ้าไม่รู้เรื่องกราฟเทคนิคจะคิดเพียงว่าเมื่อเห็นมันแดงเยอะแล้วมันน่าจะซิ่งได้คงเด้งขึ้นเลยนะต้องเข้าใจกันนะหุ้นไม่ใช่ไฟจราจรหลังแดงเดี๋ยวมันเขียวเองไม่ใช่พี่มันแดงแล้วมันยังแดงต่อได้พี่ ครับเราต้องอ่านกราฟ pattern ให้เป็นนะครับเช่นเดียวกันเวลาเขียวแล้วเนี่ยเห็นหุ้นมันเขียวแปลว่าจะเขียวเลยไหมต้องอ่านกราฟ pattern ให้เป็นนะครับซึ่งพอเวลาจะซิ่งบางทีสมมติจะ day trade ก็ต้องอ่านกราฟระยะสั้นนะ time frame ตั้งแต่ชั่วโมง time frame 30 นาที 15 นาที 5 นาทีต้องอ่านให้ได้ว่าเฮ้ยจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ควรเข้าได้เรียกเป็นจังหวะ buy on dip หรือ break out แล้วแต่สไตล์แต่ละคนซึ่งอย่างพวกเราเองบางทีบางวันมีบ้างบางวันที่สนุกสนุกว่างๆอยู่หน้าจอก็ซิ่งเหมือนกันนะครับแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยซิ่งเป็น day trade นะสำหรับผมนะผมมักจะเล่นยาวๆถือลงทุนยาวๆซะส่วนใหญ่ครับจะเพื่อนๆแล้วครับใครเป็นชาวสายซิ่งบ้างไหนลองคอมเมนต์มาดูซิช่วงนี้ซิ่งแล้วเป็นไงบ้างซิ่งแล้วพ้นมือจราจรไหมซิ่งแล้วแหกโค้งไหมติดไฟแดงไหมนะครับ
ดูทรงแล้วน่าจะแหกโค้งกันเยอะอยู่ในช่วงนี้
ลองแชร์มาเล่ากันนะครับ <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ และถ้าอยากจะเรียนหุ้นพื้นฐานนะครับ พื้นฐานกราฟก็ add ไลน์เข้ามาได้นะครับหน้าเว็บไซต์ได้
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ